กับสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อมื้อนี้บ่าวแพงออกเอ้ยอ้าวสิบหายแล้ว
สบายดี <laughs> บ่าวกัปตัน
มื้อนี้บ่าวกัปตันออกมาไถนาซอยบ่าวแพงบ่าวแสงเนาะพี่น้องเนาะ
ซอย
ผู้ใดรถไถนาเฮาเศร้าเมื่อยพี่น้องมันฮ้อนแดด
แม่นเศร้าเมื่อย
แดดแห้งๆพี่น้อง
แดดคักขนาดเลย
แดดแห้งขนาดผู้โอ้ยถึงแดดเฮ็ดปวกก็ออกพี่น้องเฮ็ดปวกออกหลาย
เฮ็ดปวกโอ้สุดยอดหลายขนาดพี่น้องบ่แพงบ่ได้ไปหา
ว่าสิชวนบ่าวแพงไปกันก้านเฮ็ดอยู่มื้อแลงนี่
ไปทางใด
เออ
ไป
พูดหมอน่ะกะ โอ้ยเห็นไก่บ่ได้เห็นหน่อยเดียวได้อยู่ อืม เดี๋ยวอันซ่องอันติดเดะเหลืองอีกเนาะพี่น้องติดแดงอีกเห็นไก่ตีบ่ได้
บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้ตี เพราะว่า
บ่ได้อูบมาเสร็จน้ำกับพีชเคยเห็นแล้ว
กูบ่ได้เช็ดน้ำได้นี่
เคยเห็นแล้วอูบมาเอามาโซ่นะเรียบร้อยเลย
สิได้จักไห้พี่น้อง
ไถนาพี่น้องไถนาหุดไถนาตะกะไถนาหุดนำมื้อนี้
ไถเบิดสองอย่างเลยทั้งตะกะทั้งนาหุด
เออ
ขอบใจบ่าวกัปตันหลายๆที่ออกมาซอยมื้อนี้
ออกมาไถนาซอย <coughs> เจอให้ใหญ่เลยพี่น้อง
ใหญ่ๆเลย
เจอให้ใหญ่เลยเหตุงานเดียวเลยนะ
งานเดียวเลย เต่งๆเลยพี่น้อง
เออ โอ้ย
พักผ่อน
หากะเห็ดเห็ดกินแล้วเห็ดกินแล้วแล้วก็ซักผ้าพี่น้องซักผ้าหากะแล้วแล้วก็ออกมา ซอยบ่าวแพง เดี๋ยวสิไปจัดการก่อนพี่น้องบัดนี้
ก็สิลงมือพี่น้อง ขอบมุกขอบใจบ่าวกัปตันหลายๆที่มา ซอยบ่าวแพงไถนามื้อนี้ เคยโตเคยทับแต่สี่เกียร์บ่เคย บ่าวกัปตันสิหยองบาง ออกมาไถซอยบ่าวแพงมื้อนี้ บ่าวแพงกันแล้วแหละ เบิดสุอย่างสิได้ไปซอยบ่าวกับคือกัน ซอยกันพี่น้อง อาศัยซึ่งกันและกัน
เลี้ยงรถไถแน่นตับ
วางมันดีดเด้อ มึงใส่เกียร์สอง เออ ลุย บ่าวกัปตันลุย คือบ่เอาแม่ลิงมาให้กำลังใจ สั่นแน่ๆก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบมกขอบใจหลายๆบ่าวกัปตันก็ได้ มาซอยบ่าวแพง ลุยเจอให้ใหญ่เลยพี่น้อง บ่าวกัปตันออกมาเจอให้ใหญ่เลย
ตานหลังขึ้นโค้งเลยนะ
หันหลังโคตรบาด
แดดแม่งแม่ง เฮ้ยสิ่งขนาดพี่น้อง ก็สิเปลี่ยนกันบ่าวแสง แล้วก็บ่าวแพงเองแล้วก็บ่าวกัปตันสามคน
มองที่นอนเขาลิบลิบ เขาลิบลิบมองที่นอนน่ะ นะ ผ่านหลังมันยิ่งโคตรปั๊บดูนี่
บ่าวแสงนั่งพักผ่อน ปรับฐานไถก่อนพี่น้อง
ปั๊บผ่านในหลังคือ
เอาพันหนาลง
ผ่านหนาลงนิดนิด พอผ่านหลังคือผ่านหนามกันสีรักลงจะหน่อยพอดีแล้ว
บ่าวแสงสิมา
ผ่านหลังนี่มันเข่าแห้ง
ปรับฐานไถ
นี่หรอจ๊ะ เออพาล้างถือพาหนาลงนิดหน่อย เออบาด
โอเคป่ะ โอเคพี่น้อง ข้าวโพดอีกเลย ไปพี่น้อง
บ่เข้าโพดบ่
ปรับไหมปรับไหม
เจ้าเจ้าเรา
บ่แบ่งเป็นตากล้องบ่กัปตันว่าตากล้องก็สิตายคือกันแล้วว่าซั่น
โอ้ยหมักหิน
ลุย
พอเลย ไปหน้าพ่อ ไปถ่ายเอาใหม่นะ
พักผ่อนกินน้ำ เปลี่ยนกันเหือแตกเหือแตน
ปลาตัวพี่น้อง โอ้ย มันซิงรถไถมันซิง
ไทซิ่ง
เตะกับบ่คุ้นเคยมันแน่นะรถไถนะ
บ่แสงต่อพี่น้องนะเพราะว่ามันน่าให้ใหญ่เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันไถพี่น้องเอ้ยเมื่อย ใส่เข้าไป แกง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 เลยหักห้ำออก
<laughs>
เบิ่งกูสิลองอีกหน่อยหนึง
เออ
สิลองเบิ่งให้หมอนี่ออกมาก่อนเปลี่ยนกัน หมออีหยังคือบ่ไทยเลยน่ะสอดซื้อ
บ่าวต้องก็สิ ลองว่าซั่นมาซอยบ่าวแพงคือกันอีกแล้วซั่นแหละคะแนนเนี่ยบ่าวต้อง
กูใกล้ไปถ่าโลดจังไหนหมอนี่เข้าไปก่อนไหมเฮ้ย
โอ้ยปล่อยไปเลยได้ไก่นะเรื่องจะจับเอา
บ้า ไก่มาเก่งๆนึงบ้าบ่
ว่ามันหู้อยู่
ไหน มันจับบ่ได้เฮ็ดอะไรคอดบ่
บ่าวแสงลุย
เฮ้ยบ่ได้เฮ้ยแฮเฮ้ยพูดโลด
หวานเจี๊ยบ
เอ้ยยัง มันทางนี้อยากเลี้ยวเนาะแม่นกลัวมึงอย่างนี้ ทางนี้มันอยากเลี้ยวมันเลยลื่นบัดนี้เออนี่ทางลุ่มทางนี้มันบ่ได้เผานี่แม่นบ่
เออ บักหินนั่นนะบักหิน
ทางไหนส่วนพวก หมอมาสอดซื้อได้น่ะ มาสอดซื้อแล้ว
โอ้ยมันจะเปลืองน้ำมันแล้วเนี่ย
คือบ่ไทยเขาไปอีกเลยสิ
เศร้าเมื่อยพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย พากันเปลี่ยนกันเนาะ
แม่น
ผู้หมอต้องเสียต้องไปแล้ว
สบายดียังเฮา
<laughs>
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวกัปตันเนาะ มาขอบคุณบ่าวกัปตันหลายๆเนาะที่มาซอย
ขอบคุณเนอะได้ขอบใจตัว
ขอบคุณเลยเนาะสำหรับ
ขอบขอบใจขอบใจ
ขอบใจเนาะ
เออคนลาวแล้วเป็นคนลาวด้วยนี่เออ
เป็นคนลาวบ่
เออ ลาวลาวแท้ๆได้ข่อยนี่
ลาวลาว
<laughs> โอ้ ลกเออใส่กันแล้วเว้ยใส่กันแล้ว เออน้อยๆนะมึง โช บ่มีต่อบ่มีต่อ มึงตาย <laughs> ตายไก่บักแพงเว้ยโลด
ยะ
มันบ่มีต่อ พูนใส่กันแล้วปูปับปูปับอยู่พู มันบ่มีต่อ จัดไปจัดไปมือแรงสิหาผู้สาวมาให้ <laughs> เอาเอาบ่แม่นสิไปแล้วบ่น่ะ โอ้ยสิไปแล้วไปแล้วไปแล้วพุ่น มันย่านคนบ่จัก หน้าใหญ่พี่น้องปกติก็สองงานเนาะหน้า
เห็ดเป็นงานเดียวเลยพี่น้อง
ไถงานเดียวไปเลย
อ๋อตุ๊กตาสีบก
ฮะ
หูเขียงเกีย
กับปูเลยคันนี้เฮานี่นะ
ดูหน้า
<laughs> ห้อยกับปูเต็มเลย
เขียน
พี่น้องกำลังแดดอ่อนพอดีเลยสำเนียงอากาศพอดีไถ
สุ่มช่วย
มันแดดฮ้อนร้านมันกานะได้พี่น้องเอ้ย บ่ไหวเลย
อ่อนแห้ง
มันแดดมันฮ้อน อันนี้คอยไถไปเนาะซ้ำก้าใหญ่พี่น้องก้าก็ยังทันละได้อยู่บ่แพง
ค่อยๆไถไป
ได้แต่หน้าทุ่งนะได้แต่หน้าทุ่งลุม
ตรงนี้ยังบ่ทันได้กล้า
แม่นได้แต่หน้าทุ่งอันผู้หน้าทุ่งห้วยปลาแดก
เห็ดบ่หลายพี่น้องปีนี้ บ่แพงก็สิปล่อยผู้ ฝั่งนี้ก็ปล่อย เห็ดเอาหน่อยหนึ่งบ่ไหวปูนแพงปุ๋ยกับไอ้บ่แม่นปุ๋ยแพง
ปูน <laughs> ปูนแพงอ้าวอีกแล้ว
ปุ๋ย ปุ๋ยแพงพี่น้องปุ๋ยแพงแล้วก็น้ำมันแพง
โอ้ยปูน ข้าวผัดบัวแพง
ข้าวผัดบ่แพงบาทนี่
อืม
มีแต่แนวแพงๆบัดข้าวผัดบ่แพง ถ้าบ่เฮ็ดผัด
ปุ๋ยแพงน้ำมันแพง
บ่ได้กิน
บ่เฮ็ดก็บ่มีกิน
ต้องอดสู้เอาพี่น้อง น่าให้ใหญ่
ตอนนั้นมาใส่เบ็ดกบโอ้ยท่วมท่วมเลย
หลายขนาดเดี๋ยว
แจ๋ว
ปีนี้แห้งกะสิหลายบ่แพงเพราะว่าผลดี
แม่นผลดีขนาดปีนี้
ปีนี้กบเขียดกะสิหลายบ่แพงมาสะอ้อนเฮ็ดปวกโพดโพว่าเฮ็ดปวกบ่แพงยังบ่ได้ไปหาชวนบ่าวกัปตันว่าตอนแลงสิพากันไปเยี่ยงเฮ็ดปวกจักสิได้ไปหรือบ่ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมถ้าได้ไปก็สิถ่ายภาพบรรยากาศ
พิลึกเนาะเฮ็ดปวกออกเนาะ
แม่ ดอกใหญ่เลยพื้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ
โอ้ยสับปูมือปูมือพี่น้องเอ้ย ตาสะออนในเห็ดปวกปีนี้
แม่น ไหลตะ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 
ไก่ก็มาหาหลอกกินตั๊กแตนเนาะ
เทเมื่อละ
ไถนามันก็ม่วนได้พี่น้องคันมีหมู่มาไถซอย
แม่น
เออ
มีหมู่เว้าหมู่คุยนี่อยู่คนเดียวนี่มันก็แนมหน้าแนมหลังแล้ว
เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนกันไถเปลี่ยนกันไถไปไถมาไถไปไถมาหอยมันก็คักเด้ อ้าวสิเปลี่ยนต้องละบัดนี้
บ่าวกัปตันสิเปลี่ยนบ่าวต้อง ธรรมดา
ธรรมดาเลย
แม่นธรรมดาอยู่ ออกแล้ว
ฮะ
บ่าวกัปตันลุยบาดนี่เปลี่ยนกันออกเปลี่ยนกันเข้าอยู่
เป็นนักเลงจักมันแห้งเว้ย นักเลงจักคอยมันก็โอเคอยู่
เร่งแห้งเลยซิ่งบ่
เออ เร่งจักมันแห้งแล้วมันไว
สั่นแน่ได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ที่ใดมา
แจ๋วแจ๋วแจ๋วบาทเนี่ย
ดีมกดีใจหลายหมู่เพื่อนมาซอยบ่าวแพงกะ ไถนาก็มีหมู่มีเพื่อนมาซอยบ่าวแพงกะดีใจแล้วก็บ่เมื่อยนำพี่น้อง บ่เมื่อยนำหมู่เพื่อนมาซอย ก็มีหมู่เว้าหมู่คุยแต่เฮ็ดผู้เดียวนี่ บ่มีคนเว้าคนคุยนำนี่ เมื่อยเด้พี่น้องแนมหน้าแนมหลังได้บ่าวแพงก็ได้ เอาพี่น้องเวลาสมมาพาควรแล้วเด้อ ทางบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปให้บ่าวกัปตันส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องบ่าวกัปตันเนี่ยเด้อเบิดสุผู้สู่คน สบายดีสบายดี สบายดีเบิดสุผู้สู่คนเด้อ